ทำไมหนังเขานิ่มจังเลยอะคะป้า หนังเขานิ่มมากเลยเนาะ
ควายมันอ้วน
ค่ะหนังเขานิ่มจับแล้วไม่หยาบ
ควายมันอ้วนก็นั่งก็นิ่ม
ค่ะ หนูเคยจับแล้วมันเหมือนมันหยาบกว่านี้พอมาจับเอ๊ะที่ทำไมเขาหนังนิ่ม
ตัวนี้มันกลัวตัวนู้น
อ๋อ
9 ปี 19ปี
เจ้านี่เจ้าโด้กลัวดาว
ใช่
เดินเลี่ยงไปนะคะกลัว กลัวนะคะกลัวเจ้าดาว
ตัวเจ้าดาวต้องผูกห่างๆกัน
อ๋อ
19 ปี
อ่ะลูกอ่ะ ทีนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ
เปิดตั้งแต่เช้าอะแต่ว่ามีแสดง5 โมงเช้า
อ๋อเริ่มการแสดง5 โมงเช้า
เริ่มรอบแรก
ค่ะ
แล้วก็บ่ายโมงครึ่ง
แสดงว่าวันหนึ่งมี2 รอบ
3 รอบ
สามรอบ
บ่ายโมงครึ่งแล้วก็4 โมง
ค่ะ
3 โมงเย็น
เปิดทุกวัน
ไม่คือถ้ามีคนแสดงก็ถ้ามีคนเยอะก็แสดงทุกวัน
เสาร์อาทิตย์ ค่ะสำหรับ
เปิดทุกวัน
การแสดงเนาะแต่ว่าเปิดให้เข้าชมนี่คือ
ทุกวัน
มาได้ทุกวันค่ะ
แต่แสดงบางทีก็มีคนบางทีไม่มีก็ไม่ได้แสดง
ค่ะ โดกินไหมลูกกินไหม หนูกินอยู่แล้วลูก นึกว่าอิ่มแล้ว <laughs> ให้ดาวกินอยู่เมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะลูกอ่ะ อ๋อ มันยังไงลูกอ่ะ โอเคได้ไหมลูก เลยพ่อคุณทำไมเขางามแท้ อายุเท่าไหร่แล้ว19 ปีเจ้านั่นแค่6 ปี6 ปีนะ อะไร เอ้า
นี่เขารู้จักนะสังเกตดูว่าเขาจะเอาแต่ใบกินแต่ใบ
หันมามองลูกหันมามองกล้องด้วยหันมามองเนี่ยมองกล้องก่อนดาว ดาวมองกล้องลูกมองกล้องก่อนเร็ว ก็ไม่ก้มลูกไม่ก้มเงยขึ้นมาเร็ว เงยขึ้นมาเร็ว เงยขึ้นมามองกล้องก่อน ขา
ควายอินเดีย
ควายอินเดียอุ้ย
ควายมูล่า
ถ่ายควายอินเดียหน่อย
ตัวเมตรกว่าละ
ควายอินเดีย
อ๋อ เขามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยเข้าไปรู้หัวใจแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
ครับ
เขามาจาก
เที่ยวเขาใกล้ๆได้ติดๆได้
อินเดียใช่ไหมคะ
พันธุ์อินเดีย
เป็นพันธุ์อินเดีย
อินเดียจะ
สังเกตดูเขาของเขานะอืม
อ๋อ ถ้าควายอินเดียคือเขาจะ
รู้หัวใจแบบนี้
เขามันจะม้วน
ม้วนขึ้น
ม้วน
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นควายไทยของเราเป็นแบบนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้ควายไทยมันก็เขาไปแบบหนึ่ง
ใช่
เขาชื่ออะไรคะคุณลุง
อันนี้ชื่อทองคำ
ทองคำ
ทองคำ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
18 ปีจ้า
18 ป
8 ปี
ี
เท่ากับอันนี้19เนาะ
ไล่เลี่ยกันหมดไป
สวัสดีสวัสดีครับทองคำ สวัสดีครับ
กินสลัดนั่งก็ไม่เจ็บตูดนั่งแต่เลย ขึ้นได้ก็ขึ้นได้
ครับขึ้นได้
ขึ้นได้ครับจับได้ใกล้ๆ
จับได้ใกล้ๆนะคะ
ได้เลยครับได้เลย
สวัสดีครับพ่อทองคำ พ่อทองคำจะไปไหน ฮะ พ่อทองคำจะไปไหน
ก็ลานแสดง
อ๋อจะเข้ามาลานอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะแสดงให้ดูใช่ไหมคะ
จะลากเวียนเดี๋ยวไปลากเวียน
อ๋อค่ะ ได้เวลาแสดงแล
เขาแสดงต้รงไหนครับข้าง
ว
นี่แหละครับเข้าไปนั่ง
นอก
เนี่ยค่ะลานแสดง
เลยครับเขากำลังแสดงกันนะ
เดี๋ยว อีกสักหน่อยนึง
ครับ
ไปดูเขาแสดง
จะไปนั่งไหน
ยังเดี๋ยวก็เริ่มเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปก็ได้
นั่นเขาแสดงแล้ว
เพราะตอนนี้เขาไปนั่งตอนนี้เขาจะแสดงแล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้จะเตรียมตัวแล้วก็ผ่านเข้าไปข้างใน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ถ่ายก่อนได้ก็ถ่ายก่อนได้พูดได้อะไรได้เลย
ค่ะ เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูนะคะพ่อทองคำนะคะจะเข้าไปแสดงให้เราดูนะคะเดี๋ยววันนี้เขาจะแสดงยังไงคะ
ก็อันนี้ก็มันมีทำแบบว่าฝ่ายนะสวัสดีได้
สวัสดี
ครับคุณเต่าสวัสดีแล้วก็ยกซ้ายยกขวาแล้วก็ยิ้มอะไร
ยิ้ม อ๋อ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะให้พ่อทองคำเข้าไปเตรียมตัวนะคะที่จะแสดงให้พวกเราได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะคะ ไปแสดง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ลานแสดงกันนะคะ ที่นี่มีควายเขาแปลกๆนะคะมีเขาแปลกๆให้ดูหลายเขาเลยอ่ะ
นี่เขาเรียกไฟทุยครับ
ควายทุย
ทุย
ควาย
อยู่ตรงไหนครับทุย
เนี่ย
คำว่าควายทุยคือลักษณะหัว
ครับเนี่ยเข่าจะลุกตรงนี้
เขาจะลงอย่างนี้อ๋อที่เขาเรียกว่าไอ้ทุย
ครับ นั่นแหละที่เพลงเขาร้องที่เพลงร้องอ่ะ
อ๋อนี่ไอ้ทุยของแท้นะคะ ถ้าอย่างนี้คือ
ไป
ไอ้ทุยของแท้อ๋อ
ครับเนี่ยเขาเรียกไฟทุยครับ
โอเคเป็นความรู้นะคะ
ที่เพลงที่ว่าขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
อ๋อ
นี่แหละครับไฟทุยครับ
นะคะนี่คือควายทุยของแท้นะคะลักษณะเขาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เดิน <laughs> ท ทำไม
เขาจะรังแกเขา
แล้วหนูเป็นอะไรหนูเดินดมตูดเข้าไปเรื่อยเลย
รังแกเขาเลย
รังแกเขา อ๋อรังแกเขาว่างั้นดูสิ
นี่ไงเจ้าทุยมาแล้วไปทุย
โอ้ย
ไฟทุย
เป็นแผล
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกไฟทุย
ควายทุย
ควายทุย
เขาตู้ตู้ลงมานะ
เจ้าทุยโอ้นี่แหละ
เอ มีเสียงไหมเนาะทีนี้ สวัสดีค่ะวันนี้จะขอแนะนำให้ทุกท่านมารู้จักกับควายทุยนะคะควายทุยที่เราเรียกว่าควายทุยนะก็คือให้ดูลักษณะของหัว เขานะคะเขาก็จะลูบลงไปแบบนี้นะคะนี่คือควายทุยนะคะที่เราเรียกว่าชั้นขี่ไอทุยวิ่งลุยท้องนานะคะ นี่แหละค่ะเขาลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนลายการสนกับควายนั้น ก็จะนำควายไปหาต้นไม้ ที่มีง่ามไม้ที่เหมาะสม เมื่อเจอแล้วก็จะรั้งผู้ในตูดของควายนั้นติดง่ามไม้ไว้
ค่ะตอนนี้น้องควายก็ เริ่มเดินทางมาที่ลานแสดงแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะทำการแสดงให้เราดูนะคะเป็น ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นควายที่ได้รับการฝึกนะคะแล้วก็แสนรู้เชื่องนะคะก็จะมี คุกเข่าสวัสดียิ้มนะคะ
สำหรับเครื่องมือการผสมกับควายในสมัยก่อนนั้นเป็น
เจ้า แสนนะคะ ควายลูกควายเผือกของเรานะคะ
จะเป็นไม้
ก็
มีชื่อว่า
เดินมาต้อนรับนักท่องเที่ยว นะคะ เขาก็จะเดินเข้าคอกเองออกคอกเองนะคะอยู่ภายในบริเวณนี้แหละนะคะ อาณาจักรของเขานะคะ น่ารักมาก
ต่อไป
<laughs> มองมอง <laughs> มองน้องน้อย <laughs> มองน้องน้อย
ให้ผู้
ตอนนี้คุณลุงก็
กล้า
นำ
จึงถอนไป
น้องควายนะคะพ่วงกับเกวียนนะคะเข้าลานแสดงแล้วนะคะตอนนี้
ไม่มีรถ
เดี๋ยวเราจะได้เดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ไปไหนในยุคนั้น ชาวนาก็ต้องใช้ควายเทียมเกวียน
นะคะควายเทียมเกวียนนะคะ
เพื่อจะได้บรรทุกสิ่งของต่างๆเกินที่เราจะแบกหามได้
นี่คือลานแสดงโชว์ของน้องควายนะคะ
ยกตัวอย่าง แม้กระทั่งบางครั้ง หากนาอยู่ไกล ก็ยังสามารถเอาลูกเอาหลาน นั่งเกวียนกันไป จึงถือได้ว่าควายนอกจากเป็นสัตว์ทางด้านการ